สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่องพญาเต่านาคราชครับตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุนาดุลนะครับนครจำปาสีนะครับ แล้วเราไปไหว้สักการะกันนะครับแล้วก็ขอพรขอโชคลาภนะครับวันนี้ก็ใกล้วันแล้วนะครับอาจารย์มาขอพรที่นี่ได้โชคได้ลาภได้ บารมีจากท่านนะครับได้โชคทุกครั้งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยครับทุกคนนะครับมาที่พระนาดุลเลย พระธาตุนาดุลนะครับก็จะพระธาตุนาดุลนะครับก็จะมี ประตูซุ้มอยู่ทั้งหมด4ทิศนะครับเราก็จะมาอธิษฐานขอพรประตูทั้ง4ทิศนะครับแล้วก็มาใครมาที่พระธาตุนาดุลนะครับเคล็ดลับในการไหว้ขอพรที่พระธาตุนาดุลนะครับนะ ให้อธิษฐานจิตนะครับนะนำธูปมา36ดอกก่อนนะครับนำดอกบัวดอกไม้อะไรต่างๆก็ได้หรือมาบูชาที่วัดก็ได้นะครับเสร็จแล้วให้อธิษฐานทั้ง4ทิศนะครับขอพรนะครับขอพรทั้ง4ทิศเสร็จแล้วปักธูปทั้ง4ทิศปักธูป4ทิศไหว้บูชาอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนานะครับและหลังจากนั้นให้ลั่นฆ้องนะครับ9ครั้งเราก็จะสำเร็จมีโชคลาภนะครับตอนนี้เรามาถึงสถานที่แล้วนะครับใน พระธาตุนาดุลแล้วครับทุกคนนะครับดูความงดงามดูความสวยงามนะครับของพระธาตุนาดุลกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อน นี้ก็กำลังจะเขียนชื่อฝากวันเดือนปีเกิดฝากชื่อนามสกุลนะครับนะไว้ที่นะพญาที่พระธาตุนาดุลนะครับนี้จะเขาจะเป็นผ้าห่มพระธาตุนะครับ เราจะเขียนพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีนะครับให้ ช่องพญาเต่านาคราชของเราได้พันซับนะหมื่นซับแสนซับล้านซับเลย นะ
บัว
อย่างนี้ไหม
นี่ครับ
ก็โตยัง
มอบ ขอให้ ดังรวย
นั่นนี่
รวย นี่เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ไม้บูชามาแล้วนะครับทุกคนธูปเทียนมาแล้วเดี๋ยวเรามาไหว้บูชาอธิษฐานกันครับ พระอาจารย์จุดเทียน เรียบร้อยจุดมาเลยครับเดี๋ยวพาอธิษฐาน
จ้ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้า ไหว้บูชา พระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุนาดูน ณ จังหวัดสารคาม บัดนี้ขอตั้งจิตอธิษฐาน อิติเต อิระ จัมปาสี นะคะเว สัมมาสัมพุทธะ นะ สารีริกธาตุง นะตุ นะคาวัง นะคะระ ฐาเนวะ มหา สาระ ทะนัง นะคะ ระมัง ข้าพเจ้า ตั้งจิตอธิษฐาน พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา พุทธังวันโทธัมมังวันโทสังฆังวันโทพระพุทธเจ้าเถิด สร้อยโสปคาถา อิติปิอะระหัง นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ อิติชยะ อิติชโย นะโมพุทธายะ ขอบารมี มหาบารมี เทพเทวดาจักรวาล เทพนาคราช เทพอนันตา เทพเทวา เทพจำปาสี คุ้มครองดูแล รักษา อยู่ณ พระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุนาดูน ข้าพเจ้าจึง
ยืมให้
มาไหว้บูชาขอพร ต่อพระบรมสารีริกธาตุ บูชาที่นะ ขอเทพเทวาคุ้มครองรักษา ช่วยเปิดทิศทาง เปิดเงินเปิดทอง เปิดหน้าที่การงาน ธุรกิจการค้าขาย ลูกหลานจะทำสิ่งการอันใด ให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองสมปรารถนาปาฏิหาริย์ดีจงบังเกิดมีแก่ลูกหลานทุกคนท่านเทอญ ตอนนี้เราก็อธิษฐานทิศแรกเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทิศที่สองนะครับนะอธิษฐานต่อยอดทิศที่สองครับ
มีคนถามทำไมต้องผูกหัว มีคนถามทำไมต้องผูกหัว
ทำไมต้องโพกหัวนะครับ อากาศมันร้อนมากเลยครับ ตอนนี้แดดกำลังร้อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาก็จะประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยงนะครับแดดก็จะร้อนหน่อยนะครับนะทิศที่สองนะครับทิศแรกนะครับ เราอธิษฐานไหว้บูชาทางทิศแรกไปแล้วนะครับทางทิศแรกคือทิศตะวันออก ตอนนี้เราจะมาทางทิศนะครับทิศตะวันตกนะครับ เพื่อขอทรัพย์ขอเงินขอทองโชควาสนาดวงชะตาดีนะครับ ทิศนี้หมายถึงการเงินการทองการค้าการขายและการลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราไหว้ทิศนี้นะครับ
ฮ้อนบ่พ่อ
ยืนอธิษฐานเอาก็ได้ครับทุกคนนะ
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้ว่านะโมพุทธายะจำปาสีตลอดเวลาเลยครับเนอะ นะโมพุทธายะจำปาสีท่องไว้ตลอดเลยนะด้วยอำนาจบารมีแห่งเทพเทวดาสาธุสักเคกามีจรูเปกิริสิคารตเตจันตริเกวิมานีทีเปราเถจคามีตโรวนาคาเนเคหัมทุมหิเกเตภูมาจยันตุเทวชรธรวิสมียคาคันธพนาคาติทันตาทันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนการโรอายัมพทันตาธรรมสวนการโรอายัมพทันตาธรรมสวนการโรอายัมพทันตาด้วยฤทธิ์ด้วยเดชแห่งบารมีพระธาตุนาดุลเทพเทวดาผู้คุ้มครองรักษาพระบรมสารีริกธาตุอยู่ร้อยปีพันปีสืบเนื่องต่อยอดมาจนถึงณปัจจุบันลูกหลานได้มาไหว้บูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพระอมรินทราธิราชเจ้าขอพระนารายณ์เจ้าขอพระพรหมเจ้าจงมาเปิดประตูทรัพย์เปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดโชควาสนาลูกหลานไหว้บูชาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองรักษาพระธาตุนาดุลอยู่นี้ขอบารมีท่านจงช่วยเปิดโภคทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดสิ่งดีๆให้มีแก่ลูกหลานให้เห็นผลทันตาให้รุ่งเรืองร่ำรวยทันใจได้สร้างบุญสร้างทานต่อยอดพุทธศาสนาต่อไปไม่มีสิ้นสุดด้วยอำนาจบารมีแห่งราชาจำปาสักจำปาสีเปิดให้ด้วยเถิดสาธุ อ้าว กราบเลยกราบก่อน3 ครั้ง เราก็อธิษฐานนะครับทิศนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไหว้บูชาท่านนะครับ สาธุ ทิศต่อไปจะเป็นที่นะครับนะเรียกว่าทิศเมื่อกี้เราอธิษฐานนะครับ ทางทิศใต้นี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ อันนี้จะขอทรัพย์ของเงินขอทองและก็สุขภาพนะครับทุกคนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม ได้ทางเหตุได้ทางเหตุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา องค์พระธาตุ นาดุลข้าพเจ้าไหว้บูชา ไหว้ถึงเทพเทวา ผู้สร้างศาสนา เมืองนครจำปาสี ตั้งแต่อดีต โบราณกาลร้อยปีพันปีสืบมา วันนี้ลูกหลาน มาไหว้บูชา อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ได้ก่อร่างสร้างขึ้น เพื่อเป็นวัตถุธรรม ลูกหลานมาตั้งจิตอธิษฐาน จะขอพร มีโรคมีภัย เสนียดจันไร พูดผีหมู่ร้าย ไสยศาสตร์มนต์ร้าย ให้เคลื่อนคลายหายออก ศัตรูหมู่มารคนคิดร้ายจองผลาญ ให้แพ้ภัยหายออกไป อย่าได้บังเกิดมี แก่ลูกแก่หลาน ขอเทพเทวา ผู้คุ้มครองอยู่ในสถานที่แห่งนี้
ผู้คุ้มครองอยู่ในสถานที่แห่งนี้
และคุ้มครองพระบรมสารีริกธาตุ
และคุ้มครองพระบรมสารีริกธาตุ
เทพนาคราช
เทพนาคราช
เทพเบื้องบน เทพเบื้องกลาง เทพอากาศ เทพธรณี เทพคงคา เทพอัคคี เทพวายโย เปิดทาง เปิดโชค เปิดวาสนา เปิดดวงดี เปิดชีวิตดี เปิดให้ลูกหลาน ร่ำรวย เป็นเศรษฐีบุญ เป็นเศรษฐีทาน เป็นเศรษฐีมีทรัพย์เงินทอง ตั้งแต่วันนี้ด้วยเถิดสาธุ กราบที่นี่ เย็นกับเย็นกับ เอ้า จิตหนึ่งมาที่นี่จิตนี่ปาฏิหาริย์ทุกอย่างจิตต่อไป จิตนี่ท่องคาถาบูชา
เออ
ลูกหลานชื่อ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ท่องคาถาแต่ว่าสัจจะ สัจจังอธิษฐามิสัจจะสัจจังอธิษฐามิสัจจะสัจจังอธิษฐามิข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอสักการะ ขอ คนครับเราก็ได้ไหว้ขอพร พระธาตุนาดุลนะครับไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทั้งสี่ทิศเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ไหว้สี่ทิศแล้วนะครับ ตอนที่อาจารย์ไหว้ขอพรอยู่นะครับ ก็มีเสียงกระซิบนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทุกคนนะ ตอนที่อาจารย์ไหว้ขอพรนะครับ อยู่ทิศนี้นะครับ ก็มีเสียงนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ บอกว่า ท่านจะให้โชคท่านมานะ แล้วก็ท่านจะให้โชคท่าน เราจะให้โชคท่าน พอได้ยินเสียงอย่างนี้เปิดตื้อท่านบอกว่าอยู่ที่องค์พระ อยู่ที่องค์พระสีเขียวเนี่ยครับเนี่ยท่านว่ามีเลขอยู่ที่องค์พระสีเขียวนี่ครับเดี๋ยวทุกคนมาขออนุญาตดูโชคลาภกันนะครับ ทุกคนนะท่านว่ามีองค์พระนะครับ นะมีโชคลาภอยู่ที่องค์พระจะมียังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะว่า พอไหว้เสร็จท่านบอกว่ามีเลขโชคอยู่ที่องค์พระนะครับนะ มีโชคอยู่องค์พระข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างหลัง ข้างหลัง เลขอยู่ไหนโอ้นี่ครับทุกคนนี่ มีเลขจริง ๆ ครับทุกคนนะมีเลขจริง ๆ เลข ดูเอานะครับ ทุกคนเลข มีเลขจริง ๆ ครับทุกคนเลข2เลข5นะครับนะ หรือว่าในฐานมีพระมีเลขไหมครับ ในฐานมีเลขครับทุกคน มีกระดาษครับโอ้โห อะไร นี่ครับมีกระดาษเลขครับทุกคนดู จริง ๆ มีเลขจริง ๆ ครับทุกคนมีเลขจริง ๆ สาธุ เราก็ได้แล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราลงไปปิดคลิปข้างล่างกันนะครับไว้นะครับเนี่ยที่ได้เห็นนะครับ อาจจะเป็นแบบว่าเขาเขียนฝากดวงหรืออะไรครับไม่รู้นะครับ แต่มีเสียงกระซิบบอกมานะครับ ว่ามีเลขนะครับนะก็เลยขออนุญาตนะครับ จับดูมีจริง ๆ ครับเลขอยู่ใต้ฐานนะครับ ทุกคนคงจะเห็นกันแล้วนะครับวันนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพญาเต่านาคราชด้วยนะครับ ทุกคนขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับ อย่าลืมมาไหว้ขอพรพระธาตุนาดุลนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามกันนะครับ ทุกคนวันนี้สวัสดีครับ